สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by เจ Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ กับโครงการบ้านเบญญาภานั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่เดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ อยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ อาทิเช่น CK Plaza ค่ะ และ Tesco Lotus ปลวกแดง รวมไปถึงค่ะยังอยู่ใกล้กับสถานที่ราชการต่างๆนะคะ อาทิเช่น โรงพยาบาลปลวกแดงค่ะ โรงเรียนปลวกแดงพิทยาคมนะคะ แล้วก็ด้านในโครงการเนี่ยต้องบอกเลยว่าโครงการนี้ค่ะน่าอยู่ร่มรื่นสวยงามมากๆเลยนะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการผ่านเข้าออกค่ะ ด้วยระบบคีย์การ์ดนะคะ แล้วก็โครงการเนี่ยยังมีถนนที่กว้างขวางค่ะ มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ มีทั้งคลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำนะคะ สวยงามมากๆเลย และตอนนี้เนี่ยตัวบ้านจะสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ สามหกเก้าทับหนึ่งห้าหนึ่ง ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นนะคะ ขนาดพื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดหก ตารางวานะคะ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ด้านหน้าจอดรถได้หนึ่งคัน แล้วก็จะมีสวนเนี่ยอยู่บริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างของตัวบ้านด้วยค่ะ ส่วนด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เข้ามาบริเวณด้านในตัวบ้านค่ะสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยมีการติดเหล็กดัดไว้ให้แล้วด้วยนะคะ รอบๆตัวบ้านเลยค่ะ คุณผู้ชม ทางด้านนี้เนี่ยสามารถจัดทำนะคะ เป็นโซนห้องนั่งเล่นได้เลยค่ะ ก็สามารถวางเป็นโซฟาขนาดใหญ่ได้นะคะ โต๊ะรับแขกค่ะ และชั้นวางทีวี ลึกเข้ามาด้านในอีกเล็กน้อยนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยก็ยังสามารถวางค่ะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้นะคะ และทางด้านนี้ค่ะก็จะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้อง จะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านเลย มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ ให้สมาชิกในบ้านสามารถใช้งานร่วมกันได้ เดินเข้ามาค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เรามีการ built-in ค่ะ ส่วนครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งตู้เก็บของค่ะ มีซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่เว้นเอาไว้เนี่ยสามารถวางเป็นเตาไฟฟ้าได้ มีเครื่องดูดควันให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านหลังนี้ค่ะ เรามีการต่อเติมหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีซิงค์ล้างจานไว้ให้แล้วด้วยค่ะ ทางด้านนี้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดทำนะคะ เป็นบริเวณพื้นที่ซักล้างได้เลยค่ะ พามาชมห้องแรกนะคะ นั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งห้องนี้จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีขนาดที่กว้างขวางค่ะ มีกระจกหน้าต่างบานใหญ่เลยนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมก็จะสามารถรับลมและแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลย อาทิเช่น เตียงนอนค่ะ ถึงขนาด หก ฟุตได้เลย เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อันอื่นๆนะคะ อาทิเช่น ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และความพิเศษของห้องนอนหลักนี้นะคะ ก็คือจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยค่ะ และอีกหนึ่งห้องนะคะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งจะมีขนาดที่เล็กกว่าห้องแรกเล็กน้อยนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถจัดทำได้เลยนะ อาจจะทำเป็นห้องนอนค่ะสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้าน หรือว่าอาจจะดัดแปลงค่ะ เป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆนะคะ อาทิเช่น ห้องทำงาน ห้องแต่งตัวหรือว่าห้องพระได้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเบญญาภา เริ่มต้นที่หน้า CK Plaza จากนั้นให้เลี้ยวขวาไปยังถนนเทศบาลพัฒนา จากนั้นขับตรงไป หกจุดสอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่อยากแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ แล้วก็ช่องทางของ TikTok ค่ะ แจมอยากมีบ้านนั่นเอง เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมายให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ